อนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอ แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาดูของงวดวันที่ 16 นะคะ เข้าไปที่ล่าง 44 นะ เลขเบิ้ล อันนี้บน มันเป็นสูตรบนล่างนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่แม่นมากนะคะ ที่แอดจะเขียนหน้าคลิปว่าสัญจรก็ไม่เคยหลุด บนเข้า 46 นะ แต่แอดไปตัดดับบนล่างนะคะ เพราะว่าดับบนแอดงวดนี้ดับหลุดนะ 46 เนี่ยมันมี 46 นะคะ สรุปก็คือมาทั้งบนทั้งล่างนะคะ สูตรนี้นะ เข้าบนเข้าล่างงวดที่แล้วก็เข้าบนเข้าล่าง สถิติยาวมากนะ แอดให้ดูสถิติเลย แม่นมากนะคะ ไม่เคยให้หลังหวยออกนะ อันนี้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง อันนี้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ให้ FC ดูเลย อันนี้มาบน อันนี้มาทั้งเนี่ย82 67 อันนี้มันก็มาบนนะคะ เข้าบนล่าง เข้าบน อันนี้เข้า บนเหมือนกันนะคะ สถิติ ยาวมาก พอไม่ไปยาวกว่านี้แล้วนะ เอาเป็นว่าหวยสูตรนี้ เข้ายาวมากนะคะ ไม่เคยหลุด สัญจรก็ไม่เคยหลุดคือสูตรนี้นะคะ บนล่างนะคะ สูตรบนล่างนะคะ เข้ายาวมาก ไม่เคยหลุดนะคะ แม่นมาก นี่คือที่แอดให้นะคะ ที่แอดขีดตัดนี่คือแอดขีดตัดดับบนล่างนะ แต่ถ้า FC ไม่ชอบที่แอดขีดตัด ให้ท่านไปหา เลขดับแม่นๆของอาจารย์ท่านอื่นมาตัดประกอบด้วยก็ได้นะคะ ถ้าเบิ้ลมาตามนี้ แล้วก็เดี๋ยวแอดจะมีคลิปเลขดับให้นะคะ ไปพิจารณา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ หวยมีเข้ามีหลุดอย่าว่ากันนะ เพราะแอดก็ให้ด้วยใจนะ อยากให้ FC ถูก นะคะ บนล่าง สูตรนี้ ไม่เคยผิดหวัง แต่แอดไม่รู้ว่ามันจะมา บนหรือมาล่าง หรือมันจะมาทั้งล่างทั้งบนเท่านั้นแหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นสูตรที่เข้าดีมากๆนะคะ เดี๋ยวรอคลิปเลขดับอีกทีนึง ดับของแอดหรือดับท่านอื่นให้ท่านเอามา ตัดออกเอานะคะมาแน่นอน นะ มาแน่แต่ไม่รู้ตัวไหนตัวเลขอาจจะเยอะไปนิดนึง นะคะ ก็มีคนว่าแอดนะว่าตัวเลขเยอะ ยังไงก็มานะคะ อันนั้นแอดไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าถ้ารู้ว่าเลขมันออกตัวไหนก็คงจะขายบ้านขายรถขายนามาซื้อหวยกันแล้ว นะคะ เพราะว่ามันเป็นเพียงแนวทางเพราะมันเป็นหวยสูตร เราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าตัวไหนแค่นั้นเอง นะคะ ให้แนวทางนี่ก็ให้ฟรีค่ะ เพราะว่ามีคนว่านะคะ เนี่ยดูตามนี้นะคะ นี่เลยตัวเลขสวยมากเลยนะ ตัวเลขสวยๆ มี46ด้วยแต่แอดว่า46มันมาแล้วมันไม่น่าจะมาอีก นะคะ อ๋อลืมตัด45ออกนะ 45นี่มันติดดับบนล่างของแอดเหมือนกันนะ45เห็นนะ แอดยังไม่ได้ ลงให้ ดับไม่ใช่จะไม่มานะคะ FC นะ ดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะ เดี๋ยวแอด45มันก็ติดดับของแอดเหมือนกัน นะตัวเลขง่ายๆนี่เรียงไป70 71 72 73 75 76 79นี่ก็เรียงไปตามนี้นะคะ ถ้าดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะเหมือนงวดที่แล้วนะ6มันมาอย่างเงี้ย ดับชนเด่นคือเลือกเด่น นะคะ ไม่ต้องเลือกดับนะให้เลือกเด่นถ้าดับชนเด่นก็ให้เลือก เด่นนะ46ไม่น่าจะมา ติดสูตรดับเหมือนของเอสเหมือนกัน นะคะตัดไม่หมดเมื่อกี้ ตัวเลขสวย บนล่าง นะคะ สูตรนี้ไม่เคยหลุด สถิติย้อนหลังได้นะ แอดก็ย้ำแล้วย้ำอีกแอดจะเขียนว่าสัญจรก็ไม่เคยหลุดคือสูตรนี้นะคะ FC อย่ามองข้าม เลขแอดนะ งวดที่แล้วน่ะ แอดให้นะคะอ่ะแคปเลย แอดให้นะ คือมีหลุดอยู่สูตรมีคลิปเดียวที่หลุดสูตรเดียวที่หลุดคือสูตรบน สูตรนั้นนะ แต่บนอีกสูตรนึงเข้าดีมากนะบนดั้งเดิมของแอดที่แอดจะบอกอะ ถ้าหลุดยังไงก็ไปคู่โต๊ดคืออันนั้นนะแม่นมาก อันนี้เป็นสูตรบนล่าง นะคะแทบจะไม่หลุดเลย นะคะแต่อันนี้ที่ไม่หลุดแน่นอน อันนี้รับประกันได้เลย แม่นมากสัญจรก็ไม่เคยหลุดนะคะ สถิติที่ผ่านมาเป็นแบบนี้ นะคะ โอเค แอดไม่มีอะไรแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะจ้า